แกนนำกปปสนายพุทธิพงศ์ปุณกันนำมวลชนปิดรอฟมหลังพบว่ายังทำงานอยู่และปล่อยให้ข้าราชการจากกระทรวงคมนาคมเข้าทำงานประกาศให้เจ้าหน้าที่ออกจากสำนักงานและหยุดงานไปจนกว่ารัฐบาลจะลาออกหากดื้อดึงจะตัดน้ำตัดไฟอาคารทันทีส่วนที่เวทีสวนลุมพินีเกิดเหตุวุ่นวายเมื่อผู้ชุมนุมรายหนึ่งถือมีดยาวหนึ่งฟุตไล่ทำร้ายกาดกปปสอ้างขโมยเสื้อไปสองครั้งและดื่มสุราล่าสุดกาดสามารถควบคุมตัวได้แล้วด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผอ.สรส.ย้ำใช้พรกฉุกเฉินใช้จับแกนนำและเอาผิดนายทุนที่สนับสนุนขณะนี้มีรายชื่ออยู่แล้วหากพบทำผิดจะส่งเรื่องให้ปปงยึดทรัพย์ทันทีและเตรียมปิดรายการข่าวสถานีบลูสกายที่เผยแพร่บิดเบือนข้อมูล สภาธุรกิจตลาดทุนไทยแนวรัฐบาลพิจารณาใช้กฎหมายด้วยความระมัดระวังหวั่นพรกฉุกเฉินจะซ้ำเติมความไม่มั่นใจนักลงทุนและการทำมาค้าขายโดยคาดว่าสถานการณ์ความขัดแย้งจะยุติลงโดยเร็วด้วยความสันติและมีเป้าหมายไปที่ผลประโยชน์ของประเทศชาติ
สนับสนุนโดย Attack ทรี ดี Clean Action